ช่วงนี้ก็ช่วงใบไม้หล่นพี่น้องเอ้ย การปาดหน้ายางก็เริ่มสิหยุดแล้วแหละ เริ่มสิหยุดแล้ว สิ้นเดือน
ที่ 25 มกราคมนี่พี่น้อง เพิ่นจะเซากรีดยางเนาะ เพราะน้ำยางก็เริ่มเบิดแล้วช่วงนี้
ปาดก็ยางบ่หลายช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ยางบ่หลาย ว่าแล้วนะ ช่วงนี้ก็น้ำยางออกบ่หลาย ช่วงใบมันหล่นเนาะ นี่เพิ่นกรีดมื้อวาน มื้อนี้พัก ไปกรีดบ่อนใหม่ บรรยากาศก็เงียบเหงาช่วงนี้ก็ได้ ว่างเวเนาะ ใบมันหล่นหลายหลายพี่น้อง สภาพสวนยางหน้าแล้งสิประมาณนี้แหละ ช่วงนี้ก็ใบหล่นหมด ใบยางเฮาก็ได้ แต่อีกเดือน ประมาณเดือนมีนาเนาะ มิถุนานี่แหละ มีนา มีนาคม จึงเริ่มกรีดใหม่เนาะ ให้ใบมันป่งอันนั้นก่อน ป่งเขียวๆ ก่อน ช่วงใบอ่อนๆ นี่ก็สิบ่ทันเฮ็ดเด้อ มันสิอันตรายต่อต้นยางเนาะ